ภาษณ์ใครคะวันนี้
อ่าวันนี้จะคุยกับคุณหมอธนพงศ์จินวงศ์นะเป็นผู้จัดการของศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนนะฮะ
ค่ะ อา
ครับครับ
คือซึ่งซึ่งซึ่งก็ก็จะได้คุยกันว่าเอ๊ะปีนี้เนี่ยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีสาเหตุอะไรยังไงบ้างแล้วก็มีเคสไหนที่น่าสนใจบ้างนะฮะ
อ่าโอเค ครับ
ค่ะ
ครับอ่าครับ
งั้นเดี๋ยวเรา
อ่า
เดี๋ยว
เรามอบหน้าที่ให้พี่แมนเลย
ให้พี่แมนสัมภาษณ์ต่อเลยฮะ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ค่ะ
อ่าครับผมครับอ่า
เชิญเลยค่
ครับครับ
อ่า
ะ
เชิญครับ
อ่า อ่าอ่าสวัสดีครับคุณหมอธนพงศ์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับครับ
เอ่อดูตัวเลขของการเกิดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์แล้วมีอะไรน่าสนใจไหมฮะเรื่องในเชิงของสถิติทั้งหลายนะฮะ
ถ้าถ้าดูจากสงกรานต์นี้ก็ต้องต้องต้องยอมรับว่ามันมีเรื่องโควิดเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะด้วยนะครับเพราะว่า
ครับครับฮะ
ดูดูจากสถานการณ์มีทั้งเรื่องคนบางส่วนไม่ได้เดินทางนะครับ
อืม
แล้วก็การเดินทางอย่างรถสาธารณะเนี่ยก็หายไปกว่าครึ่งนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็จะคล้ายๆสงกรานต์ที่แล้วแต่แต่ว่าจะไม่หนักเหมือนสงกรานต์ที่แล้วนะครับก็ยังมีเดินทางอยู่แล้วก็รูปแบบการเดินทางเนี่ยจะไปใช้รถส่วนบุคคลซะเยอะ
อืม ครับ
ข้อมูลจากทางคมนาคมเนี่ยก็ชี้ว่ารถส่วนบุคคลเนี่ยเดินทางเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับสงกรานต์ที่แล้วนะฮะเพิ่มขึ้นมาแปดเปอร์เซ็นต์
อืม ครับครับ
นะครับก็
อืม
ที่เราเห็นวันสองวันเนี่ยรถติดเยอะเพราะว่ารถส่วนบุคคลเยอะมากนะครับ
อืมใช่ใช่รถส่วนบุคคลก็เดินเดินทางไปเยอะก็ทำให้รถไปกระจุกกันอยู่บนท้องถนนเนี่ยนะฮะ
ครับซึ่งซึ่งคราวนี้คราวนี้ถามว่าถ้าถ้าเราคุยเรื่องเทศกาลสงกรานต์ก็คงต้องมองมองความเสี่ยงเป็นสองระยะนะฮะก็คือว่า
ครับ ครับ
ช่วงเดินทางเนี่ยเหมือนอย่างที่เราคุยกันก็คือเป็นเรื่องของความเร็วนะฮะ
อืม
การขับรถเร็วแล้วก็พอรถติดติดเยอะๆหรืออ่อนล้าก็จะมีเรื่องง่วงขับจริงๆวันสองวันเนี่ยมีมีเคสง่วงขับเยอะนะฮะที่ที่หลับในนะครับแล้วก็เป็นอุบัติเหตุใหญ่นะครับก็มีเรื่องของการขับเร็วเรื่องของง่วงขับแล้วก็แต่แต่ที่น่าห่วงก็คือวันวันวันนี้จริงๆก็คืออาจจะเย็นๆเนี่ยฮะแล้วก็พรุ่งนี้
ครับ อืม ครับ
มะรืนเนี่ยก็คือเรื่องช่วงฉลองละเพราะว่าพอพอไปอยู่ในช่วงฉลอง
เอย
สิ่งที่ตามมาก็คือจะ
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ตัวเลขเมาและขับจะเพิ่มขึ้น
ช่วงฉลองตัวเลขดื่มขับจะจะเพิ่มขึ้นดื่มเมาขับจะเพิ่มทีนี้
อืมครับ ครับ
ทีนี้เรียนงี้ครับว่าปีนี้จะต่างกันเพราะว่าปีนี้เนี่ยหลายจังหวัดเนี่ยอย่างที่เราทราบว่าไม่ได้มีงานใหญ่นะครับ
อืม
งานงานใหญ่ก็ก็หยุดหมดเลยนะครับอันที่สองก็คือหลายพื้นที่เนี่ยไม่มีปิดสถานบันเทิง
ครับ
พองานใหญ่ก็หยุดสถานบันเทิงก็หยุดนะฮะสิ่งที่ตามมาก็คือการดื่มสังสรรค์เนี่ย บางส่วนยังมีอยู่นะฮะแต่จะกระจายไปอยู่ในสายสายรอง
อือฮึ แต่จะ จะลงไปอยู่ในไปอยู่ในชุมชนตามบ้านแล้ว
ไปอยู่ตามบ้านนะฮะ อ่าคราวนี้นี่การการที่เขาไปอยู่ตามบ้านเนี่ยฮะลอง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 
อืม
ให้ชวนท่านผู้ฟังนึกนึกถึงภาพท่านผู้ชมนึกถึงภาพก็คือ สายรองเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาพบปะกันก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ
อือฮึ
เขาเขาเขาจะขี่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะฮะอันอันที่สองก็คือเขา เอ่อถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มาละแวกบ้านเนี่ยไปแค่นี้เองเขาก็จะไม่ใส่หมวก
ไม่ใส่หมวกกันน็อกอีก <chuckles>
พอเพราะ อ่างั้น
อืม
พอขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกเนี่ยแต่ขากลับเนี่ยเขาดื่มละ ทีนี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะพบว่ารุนแรงนะเพราะว่า
อือฮึ
มีโอกาสที่จะหนึ่งก็คือล้มเองนะจริงๆเคสล้มเองเราเจอเยอะนะฮะเราเจออย่างเทศกาลที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเกินครึ่งนะฮะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีคู่กรณี ล้มเองจากสันนิษฐานว่ามีการดื่มร่วมด้วยนะฮะอันนี้ในกลุ่มเสียชีวิตนะฮะ
อือฮึ ครับ
ถ้าถ้าถ้าดูโจทย์อย่างนี้นะฮะก็แปลว่าตอนนี้ทุกพื้นที่เนี่ย เจอโจทย์ที่มัน มันเริ่มยากขึ้นแล้วเพราะว่า
ครับ
ไม่ใช่มาอาศัยด่านด่านตรวจเมาอย่างเดียวแล้วต้องทำยังไงให้มีการกระจายตัวลงไปในสายรอง
อือฮึ
ก็อาจจะต้องอาศัยอย่างด่านชุมชน
อือฮึ
ต้องอาศัยอย่างอสมหรือว่า พูดง่ายคือเอาเอาชุมชนนะฮะมามาช่วยกันเตือนกันละ
อือฮึ
ถึงถึงจะเอาอยู่ถึงจะช่วยกันได้ครับ
ก็เห็น เห็นเห็นมหาดไทยก็พยายาม
อันนี้อันนี้ก็เป็นโจทย์
เห็นมหาดไทยก็พยายามที่จะรณรงค์ว่า เออ ให้ หนึ่งก็คือให้ด่านแรกก็ต้องมาจากครอบครัว ด่านที่สองชุมชน ถึงจะมาถึงด่านของตำรวจ อัน อันนี้ในภาพรวมมันเกิดขึ้นไหมฮะ ด่าน ด่านครอบครัว ด่านชุมชนที่ว่าเนี่ย
เอ่อ ก็จริงๆถ้านับตามจำนวนนะฮะจำนวนหรือตัวเลขเนี่ยเกิดเกิดขึ้นแล้วก็เกิดเยอะด้วยฮะเกิดเกิดในเชิงปริมาณนะ
อือฮึ
แต่
ครับ
เรายังขาดในเชิงคุณภาพ เช่น
อือฮึ
ในเชิงคุณภาพเช่นเราเราอยากเห็นด่านด่านอย่างชุมชน มีคุณภาพคือเชิงรุกนะฮะไปไปในบ้านที่มีการดื่มจริงๆ จริงๆใช้เงื่อนไขของอย่างเรื่องโควิดเลยก็ได้ฮะเข้าไปเตือนไปป้องปรามเพราะว่า เพราะว่าโควิดเองเนี่ย บ้านไหนที่ตั้งวงมีการดื่มเนี่ยเราเราก็เข้าไปเตือนได้นะ
ครับ
อันที่สองพอพอเตือนเสร็จแล้วก็เน้นย้ำเพราะว่า เราจะรู้แล้วว่าการมาดื่มสังสรรค์เนี่ยนะครับเขาจะเดินทางกลับยังไง
อือฮึ
ถ้าเจ้าบ้านก็ต้องช่วยดูแลแขกที่มาหน่อยว่าถ้าดื่มมากๆก็ ถ้า ไม่ไหวก็ต้องให้นอนพักนะอย่าอย่าอย่าปล่อยให้กลับ เพราะรู้อยู่แล้วครับถ้าปล่อยให้กลับก็เป็นอุบัติเหตุระหว่างทางนะครับ
อืม แล้ว เอ่อจริง
อันอันนี้อันนี้ก็เป็นโจทย์เป็นโจทย์สำคัญครับ
ๆ ก็คือภาพรวมเนี่ย ครับ อือฮึ จริง ๆ ก็กำนันผู้ใหญ่บ้าน หรืออะไรต่าง ๆ พวกนี้ก็สามารถที่จะตั้งด่าน ก็ให้ความร่วมมือกับชุมชนในการที่จะตั้งด่านได้ใช่ไหมครับ?
อ๋อได้ได้ได้เลยครับเพราะว่าในในสายปกครองเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านแกนนำชุมชน
ครับ
อพปรหรืออสมเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นเป็นสายปกครองที่เข้าไปช่วยด้วยส่วนท้องถิ่นอย่างเช่น
ครับ อือฮึ อบต.
ท้องถิ่นอย่างอบจอบตอย่างเงี้ยก็ลงมาเป็นกำลังเสริมกำลังเป็นตัวเสริมได้เลยนะฮะจริงๆเราอยากเห็นบทบาทระดับท้องถิ่นชุมชนในเรื่องแบบนี้มากขึ้นเพราะมันจะทำให้กระแสมาตรการต้นน้ำเนี่ยมันมันเข้มแข็ง
เทศบาล อือฮึ อืม
ถ้าเราไปฝากความหวังไว้กับที่กลางน้ำให้ให้ตำรวจมาคอยตั้งด่านตรวจเนี่ยส่วนใหญ่กำลังตำรวจก็จะไปอยู่ที่สายไปแล้วใช่ไหมสายรองเนี่ยบางทีกำลังก็ไปไม่ถึง
อือฮึ อือฮึ กำลังไม่พอด้วย <chuckles>
เพราะงั้น ตอนนี้ ช่วง
อืม
ฉลองนะฮะซึ่งเป็นช่วงที่
อืม
อ่าช่วงฉลองคือเป็นช่วงพีคช่วงพีคของการเสียแล้วการเสียชีวิตก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันมะรืนเนี่ยฮะ
ครับ อือฮึ คุณหมอขออนุญาตถามเรื่องโครงสร้างของถนนเนี่ย ปีนี้ยังมีปัญหาไหมครับว่า โครงสร้างของถนนที่มันไม่ได้ระดับบ้าง โค้งไม่ได้ เคิร์ฟไม่ได้ ทำให้เกิดอุบัติเหตุในปีนี้ยัง ยังมีอยู่ไหมครับ?
ยังเอ่อถ้า
จราจรถนน
ถ้าเคสที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีกับจุดที่เป็นจุดเดิมๆเช่นจุดที่เป็นจุดเสี่ยงอย่างจุดที่เป็นทางทางที่ที่เราที่เรารู้รู้โจทย์เป็นเรื่องของจุดเสี่ยงจุดที่มีกับรถที่มีโค้งคือ
อือฮึ ครับ อือฮึ
แล้วการใช้ความเร็วไอ้ไอ้นี่โจทย์เดิมนะครับ
อะฮะ
ไปถึงจุดที่มีการซ่อมสร้างจุดก่อสร้างนะฮะจุดที่ก่อสร้างแล้วแล้วมีการแจ้งเตือนที่ไม่ชัดเจนก็ยังเป็นโจทย์เพราะฉะนั้นในเชิงกายภาพตัวถนนเนี่ยก็ยังเข้ามาเกี่ยวข้องปปีนี้บางพื้นที่ก็มีโจทย์ซ้อนขึ้นมาคือไม่ใช่มีแค่กายภาพถนนนะแต่ว่ามันมีมันมีเรื่องของของฝนตกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมีเรื่องทัศนวิสัยเข้ามาเคสเสียชีวิตตอนนี้ฮะมีปัจจัยด้านด้านทัศนวิสัยเนี่ยปนปนมาประมาณ
ครับ อือฮึ ครับ อืม ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ครับ
ครับ
อืม เพราะว่า อ วัน สอง วันนี้ก็มีฝนตกลงมาเสริมเข้ามา
ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นปัจจัยร่วมที่ที่เดี๋ยวต้องเฝ้าระวังก็ต้องต้องมีมาตรการอยู่
อือฮึ ครับ อืม
เออเออตรงตรงนี้ผมเรียนว่ามันพันกันครับมีทั้งเรื่องกายภาพการเตือนด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสังเกตไหมว่าคือสไตล์คนไทยเนี่ยอาจจะขับรถโดยที่ไม่เว้นระยะไม่เผื่อระยะเช่นขับขับใกล้กับคันหน้าจี้คันหน้าเกินไป
อือฮึ ครับ อือฮึ อา ขับขับไปจี้ตูด
พอมี
ไปจี้ตูดอยู่เนี่ย <chuckles>
ต้องเบรกฝนฝนฝน
อืม อืม
อ่าคือคือคือพอมีเหตุเฉิน นะฮะมีการตัดได้เนี่ยต้องก็เอาไม่อยู่เพราะฉะนั้น
ก็จะเอาไม่ทัน อืม อืม
ผมคิดว่าความควบคู่กันก็คือปัญหาเรื่องการตัดหน้ากระชั้นชิดเรื่องของการเว้นระยะเนี่ยอันนี้เป็นเป็นเรื่อง
อืม
ที่เราจะต้องวางแผนในการ
อืม
รณรงค์การการที่จะสร้างสร้างการเรียนรู้ให้คนไทยอันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งครับ
มี มี มีเคสไหนที่น่า น่าสนใจน่าศึกษาบ้างไหมครับ เหตุการณ์สงกรานต์คราวนี้ว่า เอ๊ะ มัน มันเกิดกรณีพิเศษขึ้นมา น่าจะไปเก็บข้อมูลในพื้นที่ศึกษาผลของมันว่าคืออะไรสาเหตุมาจากอะไรอย่างเงี้ย มี มีเคสไหมฮะ
ที่ผ่านมาสองวันเนี่ยมันมันจะเป็นเคสที่เกิดกับสายหลักเพราะว่าเป็นช่วงเดิน
อืม
ทาง
ครับ
ช่วงออกจากกรุงเทพหรือจังหวัดนะครับช่วงช่วง
อืม
ส่วนเคสที่เป็นเป็นในพื้นที่หรือเป็นเคสของการฉลองนี้อันนี้ยังไม่มีนะฮะเพราะว่ายังยังไม่ถึง
อย่างอ่อง
แต่ว่าเคสที่น่าสนใจอย่างเช่นที่ที่ที่
อืม
conference กันในศูนย์ถนนก็จะมีหนึ่งก็คืออย่างเมื่อเช้านี้ก็มีการพูดถึงเคสที่ขอนแก่นเนี่ยเป็นการเช่าเหมารถเป็นรถตู้นะฮะเป็นการเป็นรถตู้รับจ้างนะฮะเดินทางจากหัวหินนะฮะจะเดินทางข้ามจังหวัดไปอีสานนะครับก็
อือฮึ อือฮึ ครับ
ไปสันนิษฐานว่าหลับในนี่ครับอันนี้เป็นเคสที่เราจะเจอบ่อยๆในในช่วงเทศกาลก็คือใช้รถใช้รถตู้ที่เป็นรถส่วนบุคคลมาเช่าเหมา
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ขับข้ามจังหวัดอันที่สอง
ครับ
ก็คือเราจะเจอว่าในช่วงเทศกาลเนี่ยแม้แม้ว่าเราจะขอความร่วมมือเรื่องรถใหญ่แต่ก็ยังมีรถใหญ่มาวิ่งปนหรือเขาไปจอดเช่นจอดไหลทางจอดริมทางเนี่ยอย่างเคสที่ขอนแก่นเนี่ยที่เพิ่งเจอก็คือเป็นรถพ่วงจอด
อือฮึ อือฮึ
จอดก็คือคงพักนะฮะหรือว่าจอดในช่วงเทศกาลก็คือก็เลยทำให้รถตู้คันนี้พอพอเขาไม่รู้ว่าเป็นเพราะหลับในหรือว่าหักหลบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เลยชน
อือฮึครับ
นะฮะสุดท้ายก็มีคนเสียชีวิตไปสองรายนะครับอันอันนี้ก็เป็นโจทย์โจทย์ที่น่าคิดว่าเอ๊ะอย่างช่วงเทศกาลที่เราอยากเห็นความปลอดภัยในการเดินทางเรื่องการจัดการของรถบรรทุก
อืม ครับ อืม
นะฮะซึ่งตอนนี้เจอในหลายพื้นที่จะจะมีการจัดการยังไงนะครับอันนี้อันนี้เป็นโจทย์อย่างรถตู้โจทย์อย่างรถบรรทุกแต่แต่โจทย์ที่ยังยากสำหรับทุกพื้นที่เลยก็คือรถมอเตอร์ไซค์เพราะว่ารถรถมอเตอร์ไซค์จริงๆจะว่าไปก็เป็นรถประจำบ้านแล้วสำหรับ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
คนในชนบทแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรถเราจะเห็นเคสเยอะขึ้นเรื่อยๆก็คือช่วงตั้งแต่พรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้มะรืนเพราะว่าจะเป็นเรื่องของการ ไปมาหาสู่กันนะฮะจะเป็นเรื่องของการมาตั้งวงเลี้ยงฉลองและ
อืม
แล้วก็อย่าง ก็เหมือนเดิมฮะอย่างอย่างที่เรียนไปฮะว่าการขี่มอเตอร์ไซค์ในละแวกบ้านเนี่ยเขาจะไม่ใส่หมวก อันนี้เรายังแก้ไม่ได้แล้วเหตุแล้วถ้าเราไปบังคับใช้เขาก็จะให้เหตุผลว่าไปแค่นี้เอง
อืม ก็ ก็บอกว่า ไปนิด อืม
ทำไมต้องใส่หมวก
ไปแค่นี้เองไปซื้อของนิดเดียว <chuckles> อืม บางทีก็บอกว่าแค่ไปซื้อของหน้าปากซอยหรือว่าร้าน
แต่ แต่แต่ตัวเลขเทศกาลมันก็ฟ้อง
อืม
เอาใช่ฮะแต่ แต่อย่างที่เรียนฮะว่าตัวเลขเทศกาลมันก็ฟ้องว่าเคสที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะพอเจาะลึกลงไปในเคสมอเตอร์ไซค์ที่เสียชีวิตนะฮะ
อืม
สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาตายในรัศมีห้ากิโลเอง
อ๋อ
เกือบทั้งหมดเลยไม่ใส่หมวกกันน็อก
อืม
ไปแค่นี้แหละฮะแต่แต่ถ้าเกิดเหตุก็คือตายครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ก็ก็ยังยังสวนในในความคิดหรือว่า สำหรับคนไทยยังคงมองว่า มัน มันอาจเกิดกับตัวเองหรือเปล่าอันนี้
อืม
นะฮะอันที่สองเขาคงคิดว่าด้วยความคุ้นชินเดินทางแค่นี้อยู่ทุกวันก็ไม่เคยใส่หมวกเพราะงั้นครั้งนี้
<chuckles> อ่าฮะ
ก็เชื่อว่าไม่น่ามีอะไรนะครับไปแค่นี้เอง
คงคงเออคงไม่เป็นไรคงคงไม่เป็นไรนี่คือคือ
ครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็ยังเป็นเป็นโจทย์ที่ที่
<chuckles> อืม
อ่า เพราะงั้นผมผมคิดว่า
ครับ
อ่า มันก็ทำให้เห็นนะครับว่าถ้าเราจะจัดการอย่างเรื่องเทศกาลเนี่ยเราเราจัดการแค่แค่ช่วงปีใหม่สงกรานต์ไม่พอละ จริงๆเราอยากเห็นพฤติกรรมคนไทยเนี่ยเราต้องทำต่อเนื่องนะฮะในช่วงปกติก็ต้องทำการบังคับใช้เพื่อให้เกิดพฤติกรรมคนเนี่ยมันต้องมันต้องทำต่อเนื่องครับ
อืม อืม คือคือหมายถึงว่าต้องรณรงค์ทั้งปี ไม่ไม่ใช่ว่าหน้าเทศกาลมารณรงค์ทีหน้าเทศกาลมารณรงค์ทีหนึ่ง ในทุกช่วงปีต้องมีการรณรงค์
อ๋อใช่ครับเพราะ
อืม
เพราะเพราะ มันต้องทำให้เกิดเกิดจนเกิดเป็นนิสัยฮะเกิดความคุ้น
ครับ
เกิดเป็นระเบียบปฏิบัตินะฮะ ก็
อืม
คือกลายเป็นเรื่องปกติ นะของของการขับขี่รถว่าอ๋อ จะ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ปุ๊บคว้าหมวกปั๊บเนี่ยคือเราต้องทำให้เกิดเกิดวินัยเกิดความคุ้นชินอย่างนั้นให้ได้
อืม <chuckles> ใช่ ก็ก็เหมือนคนนั่งรถยนต์เดี๋ยวนี้พอถ้าไม่ใส่
ครับ
สายคาดคาดเข็มขัดก็เริ่มจะรู้สึกว่าไม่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 ครบถ้วนแล้ว ให้ให้ให้เห็นปรากฏการณ์อย่างนั้นใช่ไหม
อืม อืม
เอาละค่ะ
อ่าก็
ครับ
ก็
ก็ก็จะเห็นว่าเรื่องของ safety belt
ครับ
หรือเข็มขัดนิรภัยเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการปลูกฝังกันมาพอสมควรนะฮะกว่ากว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้นะแต่แต่แต่โจทย์ก็ยังก็ก็ยังท้าทายสำหรับที่นั่งตอนหลังอยู่ครับ
อืม อ่า
อืม
อืม
ครับเท่าเท่าที่เมื่อกี้ฟังเนี่ยผม
ไอ้ ที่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 คุณหมอบอกว่ารณรงค์ทั้ง
เมื่อกี้เห็นมีน้องเข้า
อืม
รณรงค์ทั้งปีเนี่ยเป็นหน้าที่ของใครครับคุณหมอในการรณรงค์เนี่ย
มาครับ
คุณหมอได้ยินไหมครับ
ก็ต้องต้องทำทั้งทุกทุกส่วนนะฮะเพราะว่าเรื่อง
เสียงจะดีเลย์นิดหนึ่ง <chuckles>
อือฮึ
นี้
อา
การการทำให้เกิดเกิดวินัยเนี่ยก็หนึ่งก็คือทำให้เกิดการบังคับใช้ก่อนนะฮะเช่น
อืมครับ
ค่ะ
ถามว่าหน้าที่ใครก็ตรงๆนะฮะหน้าที่ทางฝ่ายตำรวจมีการบังคับใช้
ค่ะ
อือฮึ
นะครับ
ครับ
อันที่สองก็คือ
อือ ๆ ๆ
ทำให้หน่วยงานองค์กรเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนครับว่าถ้าต้นน้ำเอาด้วยท้องถิ่นชุมชนเอาด้วยทุกองค์กรมีมาตรการองค์กรอันนี้มันก็จะช่วยกำกับ
อือฮึ อือฮึครับ
อีกชั้นหนึ่งครับ
อืม
อือฮึ
ค่ะ
ครับอ่า
อือฮึอา
อ๋อก็
วันนี้ต้อง
แล้วก็เวลาบังคับ
ขอบคุณคุณหมอนะ
ขอบคุณ
ใช้เนี่ยอันนี้
คุณ
ขอบคุณ
ครับ
ผมฝากนิดนึง
คุณหมอธนพงศ์มากเลย แล้วก็ขอบคุณพี่แมน
เอ่อ
ค่ะ จะฝากอะไรคะคุณหมอเชิญค่ะ
ครับ
ครับครับ
อ่าได้ครับครับ
คุณหมอฝากอะไรไหมครับ
ก็ก็ฝากว่าเอ่อเวลาบังคับใช้เนี่ยนะครับคือถ้าถ้าเอาเอาสงกรานต์ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าที่เป็นพีคจริงๆเนี่ยวันวันตั้งแต่วันพรุ่งนี้ละพรุ่งนี้จะเข้าสู่ช่วงฉลอง
อือหือ
ศบคทั่วทุกจังหวัดตอนนี้ประกาศปิดสถานบันเทิงเกือบทั้งหมดแล้วนะฮะก็เท่ากับว่า
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
คนที่กลับบ้านไปตอนนี้นะฮะถ้าเขาจะดื่มสังสรรค์เนี่ยก็ไปอยู่ที่บ้านละกระจายตัวไปอยู่สายรองแล้ว
อือฮึ
อืม
เพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
สิ่งที่ตามมาก็คือว่าทำยังไงเราจะให้สายรองเนี่ยเข้าไปช่วยช่วยดูแลความปลอดภัยในเรื่องนี้ได้ครับ
อือฮึ ครับครับ
อืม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 
ครับ เอาละครับ ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็ก็คงเน้นย้ำ
ขอบคุณ
ค่ะ
ตรงนี้
คุณหมอนะครับ
อา ๆ ครับ
ครับ
อา
เพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
มันจะอยู่วันพรุ่งนี้ครับ
อา อะฮะ ครับ ๆ
ได้ค่ะ
อืมครับครับขอบคุณครับ
ทุกคนต้องช่วยกันเนาะ ทุกหน่วยงานต้องประสาน
<chuckles>
แล้วก็ร่วมมือกันทางภาครัฐ แล้วก็
ครับครับยินดี
อืม
หน่วยงานเอกชน
ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคุณหมอนะครับเมื่อกี้ฟังที่ที่คุณหมอพูดเนี่ยก็ก็ชอบอย่างหนึ่งนะคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุเหล่านี้เนี่ยมันไม่ควรจะเป็นเรื่องที่มาทำตอนมีเทศกาลนะไม่ว่าจะเป็นปีใหม่
ใช่
อืม
สงกรานต์แต่มันควรจะเป็นเรื่องที่เราต้องทำอย่างต่อเนื่องและพี่แมนไอ้คำว่าแป๊บเดียวเนี่ย
คือ คือคืออย่างที่อย่างคืออย่าง